แต่มอบให้เขานะคะ คุณนินิวแต่งกลอนให้หน่อยค่ะ
ไม่คือคือต้องบอกก่อนว่าคือที่ที่ตกรอบเนี่ยเพราะว่าคือกรรมการเขาจะชอบถ้าเป็นใครตอบที่เป็นกลอนแต่ของฉันน่ะเป็นกาบยานีสิบเอ็ด
ค่ะ บทกลอน โอ้เหรอคะอ่ะแต่คุณได้อยู่ไหมคะกับ สิบเอ็ด
ไม่ได้
ไม่ได้
ก็เลยตุบเนี่ย
<laughs> ก็เลยตูบโอเค ลองแต่งกลอนให้ให้น้องที่เนี่ยให้น้องฟังหน่อยแล้วกันค่ะว่าเป็นบทกลอนนี้ยินดีกับตำแหน่งของเขานะคะ
นมตราหมี
โก
ตาหมีโก วันนี้ มาห้ารส
อืมตึดตึดตึด
ดื่มให้หมด เราจะพบกับความสวย
ตึดตึดตึด
แถมยังมี มันสมองเพิ่มอีกด้วย และก็ช่วยเรื่องกระดูกแข็งแรงเอ่ย
แหมคุณนิวนี่มันสุดยอดจริงๆนะคะไม่น่าเชื่อนะคะอ่าแหละมาถึงตอนต่อไปเคล็ดลับ ที่คุณนิวจะบอกเด็กๆที่จะส่งเข้าประกวด ต้องมีอะไรบ้างได้ข่าวว่าโหมันเข้มข้นมากอันดับที่หนึ่ง
คือเราต้องมีทีมที่ดีเพราะว่าการที่เราจะเป็นนางงามเดินสายเนี่ย
มีทีม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งดิฉัน ทำได้ดีนะคะ
คุณบอกว่ามีนางงามเดินสายเขาจะส่วนใหญ่จะได้